สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการทำ Pop Out Zoom Pop Out Zoom ก็จะเป็นการทำให้บริเวณที่เราต้องการจะเน้นนั้นกระเด้งขึ้นมา โดยปกติเวลาที่เราซูมทั่วๆไปเนี่ย ก็จะเป็นการขยายไปทุกๆส่วนแบบนี้ แต่เมื่อเป็น Pop Out Zoom เฉพาะส่วนที่เราต้องการเท่านั้นนะครับที่จะกระเด้งขึ้นมา และเมื่อยกเลิกการซูมนะครับทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม Pop Out Zoom นั้นทำอย่างไรมาดูกันเลยครับ ในตัวอย่างต่อไปนี้ก็จะทำ Pop Out Zoom เฉพาะบริเวณนี้ วิธีการก็คือให้เลื่อนไปยังจุดเริ่มต้นที่เราต้องการจะทำ Pop Out Zoom นะครับ จากนั้นให้ไปคลิกที่คลิปจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Split จากนั้นก็เลื่อนไปยังจุดสุดท้ายที่เราต้องการจะซูมนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่คลิปแล้วก็คลิกไปที่ Split นะครับ ผมจะลบในส่วนของเสียงออกนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการจะใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ช่วงที่เราต้องการจะทำ Pop Out Zoom ขึ้นมาแล้ว ให้เราคัดลอกมานะครับ จากนั้นให้คลิกเมาส์ขวาบนคลิป แล้วก็คลิก Copy นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกเพจ แล้วก็ปรับให้พอดีกันนะครับ จากนั้นเราจะครอบตัดในส่วนที่เราคัดลอกมา ให้เหลือเฉพาะบริเวณที่เราต้องการจะเน้นเท่านั้นนะครับ ให้เราคลิกไปที่คลิป จากนั้นก็คลิกไปที่ crop แล้วก็ไปปรับกรอบของ crop หรือว่าครอบตัดนะครับ ให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเห็นไม่ชัดเจนนะครับ ให้เรากด Space Bar หรือว่าคันเคาะเพื่อไปยังโหมดแพนนะครับ จากนั้นก็หมุนลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์เลื่อนแบบนี้ แล้วก็ไปคลิกที่ Crop Mode แล้วก็ปรับให้พอดีกับพื้นที่ที่เราต้องการจะเน้นหลังจากที่ครอบตัดพอดีแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปใส่แอนิเมชันนะครับ ไปที่ส่วนแรกนะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่คลิป แล้วก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม A ก็จะเป็นการสร้างแอนิเมชัน จากนั้นก็ไปช่วงสุดท้ายนะครับ แล้วก็คลิกไปที่คลิป แล้วก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม A บนคีย์บอร์ด จากนั้นนะครับ ให้เรา คลิก ลากในส่วนของ คลิปนะครับ ให้คลิกไปที่คลิปนี้ก่อน จากนั้นก็คลิก ลากเพื่อขยาย ก็คือส่วนนี้เราจะเน้นจะทำ Pop Out Zoom นั่นเอง หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนที่เราได้เลือกเอาไว้นั้น มันจะมีการขยายออกมาและ สุดท้าย ก็จะกลับไปแสดงเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เวลาที่ขยายออกมาเนี่ย อาจจะดูโดดเด่นไม่พอ เพราะอะไร เพราะว่า พื้นหลัง ยังชัดอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้ในส่วนที่เราขยายมานั้นดูไม่โดดเด่น เพื่อต้องการให้ ภาพที่เราขยายมานั้นดูโดดเด่น เราก็จะทำให้ พื้นหลังนั้นมันเบลอหรือว่ามันมัวมองไม่ชัดเจน ในส่วนที่เราขยายออกมานั้นก็จะดูชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราก็จะใช้เบลอเข้ามาช่วยนะครับ ไปที่ annotation แล้วก็คลิกไปที่ blur and highlight นะครับ จากนั้นให้เราคลิก blur มา ลาก จากนั้นให้เราคลิก เมาส์ขวาที่ blur ใน Canvas นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ scale to fit จากนั้นให้เราไป ปรับ ในส่วนของ intensity เนี่ย ให้กลับมาชัดแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราลากให้พอดี กับในส่วนของคลิปที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ จากนั้นให้เราขยาย ไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ปุ่มขาวๆตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้ เลื่อนมายังจุดเริ่มต้น เพื่อเลื่อนมาที่จุดสุดท้ายของแอนิเมชันนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Blur นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Shift A ในส่วนท้ายก็เหมือนกันนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ ปุ่มสีขาวแล้วก็คลิกไปที่ ส่วนของ Blur นะครับ แล้วก็กด Shift A จากนั้น ให้เรา ดับเบิลคลิกมาที่ส่วนนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปปรับในส่วนของ Intensity จะให้เบลอมากน้อยแค่ไหนเราก็ปรับเอานะครับ หลังจากที่ปรับเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือช่วงนี้ยังไม่เบลอนะครับ เมื่อถึงแอนิเมชันปุ๊บก็จะเบลอและสุดท้าย ก็จะยกเลิกการเบลอแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราสลับ ในส่วนของเบลอเนี่ยมาอยู่ที่ด้านล่าง แล้วก็ในส่วนของ Pop out Zoom นะครับให้ไปอยู่ด้านบน วิธีการก็คือให้เลื่อน Playhead มาอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับของคลิป จากนั้นก็คลิกลากไปวางด้านบนแล้วก็เลื่อนเบลอเนี่ยอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลองเล่นดู จะเห็นว่าหลังจากที่เราเล่นไปเนี่ยเมื่อถึงแอนิเมชันมันก็จะ pop out ขึ้นมานะครับ ในส่วนที่เป็นเบลอเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นหลังนั้นมัวนะครับ มันก็จะทำให้ส่วนที่เราขยายออกมานั้นดูโดดเด่นในส่วนท้ายเวลาที่เราซูมเอาออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของเบลอนั้นก็จะทำให้ภาพพื้นหลังนั้นกลับมาเป็นปกตินะครับนี่ก็เป็นวิธีการทำ Pop Out Zoom อย่างง่ายๆนะครับ